โอเค ฮัลโหลนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไม่ได้เป็นคลิปยาวอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้แล้วกันนะผม คือเพราะผมมองว่ามันอาจจะอาจจะมีหลายคนที่อาจจะมองหาทีมประมาณนี้นะ ซึ่งผมว่าผมว่ามันเป็นทีมที่เก่งเลยนะ หลายๆคนอาจจะ อาจจะอาจจะเออชอบทีมประมาณนี้นะผม เออมันเป็นทีมที่เน้นเน้นประสิทธิภาพระดับหนึ่งเลยนะว่าเดี๋ยวนะผมเซตไว้ไหนว่า อ่าอันนี้นะครับผมโอเคอันนี้แหละนะครับผม เป็นทีมที่น่าจะน่าจะดีที่สุดในเกมตอนนี้นะผมสำหรับ
え、京都の和菓子店ごじゅっけんのさんびゃく品全種を私に？
มุมมองของผมนะ อ่าผมใช้มันทำ คือคือตัวเนื้อเรื่องกับตัวของไออีเวนต์เนี่ยคือสบายอยู่แล้วนะผมหลายๆทีมน่าจะไปได้หมดแล้ว
そないに文句言っても脇ではこの日本伝統文化保存同好もみじと五重の
ผมใช้มันลงผ่านตัวของ
塔、私なんてど。
Score Challenge เนี่ย ได้ห้าแสนเจ็ดตอนนั้นผมน่าจะยัง น่าจะไม่ได้ไม่ได้ full buff ด้วยนะคิดว่านะผมน่าจะ buff ทีเดียวแล้วก็ตีเลยนะผมคิดว่าคิดว่านะ ตีตอนเออน่าจะน่าจะตี buff ทีเดียวตีเลยนะผมเพราะว่ามันมันยังทำได้เยอะเยอะกว่านั้นอยู่ อ่าผมใช้เคลียร์ตัวของอนาโคนี่แบบ เออจำนวน turn อาจจะเยอะไปหน่อยนะผมเพราะผมติดเล่น <laughs> ไม่รู้ทำอะไรอยู่เหมือนกันตัวนี้ก็มาใหม่แล้วนะผมคิดว่าคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้ใน one shot อยู่ดีนะผมอ่าแล้วก็ใช้ผ่านตัวของ Clock Tower นะ Clock Tower น่าจะเป็นโหมดที่ ยากสุดในเกมแล้วตอนนี้ไหมนะผมคิดว่าคิดว่านะแต่แต้มไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่ามันเร็วสุดเร็วสุดในการแบบชาร์จอิโนริยังไงก็ต้องแบบ หก turn เจ็ด turn นะครับผมคิดว่าประมาณนั้น เร็วกว่านั้นน่าจะยากน่าจะยากอยู่นะผมน่าจะเสี่ยงอันนี้ Clock Tower ก็เคลียร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มี อะไรอีกล่ะอ่า คือพวก flashback พวก dungeon เคลียร์ได้อยู่แล้วนะ
ではこの日本伝統文化保存。
อ่า Art Battle Art Battle ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อันดับผมอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ อันดับแปดสิบเอ็ดโอเคโอเคผมเล่นได้แต้มแสนกว่าจริงๆมัน มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับตัวของไอ้นี่ด้วยนะ ขึ้นอยู่กับตัวของดวงเราด้วยนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ตอนนี้คนคนเริ่มเข้ามาเล่นเยอะแล้วนะโอ้โหที่หนึ่งสามแสนเจ็ดเลยหรือ ไม่ค่าน้อยจังแต่แต้มเยอะเวอร์ เองเองไม่ได้ทำอะไรแปลกๆใช่ไหม ตัวก็ตัวมีแต่ตัวฮิวเลยนะเนี่ยทำไปเล่น ไม่แน่ใจเหมือนกัน แปลกๆอ่าทีมโอเคทีมคนเนี้ยปกติถูกแล้วนะ ก็ ก็เป็นโหมดโหมดตอนนี้ก็ยังอยู่ top ยังอยู่ top ร้อยอยู่โอเคก็ถือว่าไม่แย่แต่ว่าเอาจริงๆแข่งแข่งสกอร์ไปก็ไอ้นี่ไม่ไม่รู้ได้รางวัลอะไรเหมือนกันนะผม ก็อ่าตัวของ Art Battle ก็สบายสบายนะผมเป็นทีมที่ ทีมที่ว่าไงดีล่ะ
会を歌っておき
เล่นเล่นง่ายด้วยผ่านได้ทุกด่านเพราะว่าตัวของอิโนริเป็น damage damage piercer นะเป็น damage แบบเจาะเกราะทะลวงนะผมผ่าน ผ่านได้ทุกการต้านทานไหมต่อให้แบบมันต้านทานการฟันเราก็สามารถผ่านได้นะผมเดี๋ยวผมเล่นใน
はい、ちょうど吉。
อ่าไอ้นี่ให้ดูสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเป็น Hell Mode ของ Clock Tower นะ อืม ทีม เอาจริงๆทีมมันค่อนข้างว่าไงดีล่ะ มันมันค่อนข้าง คือ ด้วยความที่มันเป็น damage piercer ใช่ไหมครับผมแบบว่าเป็นตัวเจาะเกราะนะ ทำให้เราตีเข้าได้ทุกตัวแต่ว่าเราแบบไม่สามารถแบบว่า ทำ damage ได้เท่า damage ธาตุนะเพราะพวกนั้นเขาจะ damage แบบทวีคูณมากกว่านะครับผมประมาณ ประมาณหลายเท่าหลายเท่าเลยนะครับผม แต่ว่าเรา พอพอแบบเป็นตัว damage ธาตุเนี่ย
戦いになりそうだ。
อ่า ในอนาคตจะมีไอตัวจำพวกแบบว่าจำพวกแบบว่าไอ้นี่เข้ามาด้วยนะครับผม เรียกว่าอะไรนะ จำพวกเอ่อพวกไอ้เขียนทับอ่ะไอ้พวกแบบที่ลบเปลี่ยนแปลงการต้านทานนะครับผม ซึ่งไอ้ตัวพวกนั้นเนี่ยจะทำให้เกมเปลี่ยนระดับหนึ่งเลยนะครับผม อันนี้ผมน่าจะ ลืมเอาลืมเอาไอ้ skill ของหอกเข้ามานะ ไม่รู้จะจบได้ตามปกติหรือเปล่านะครับผมแต่ทีมนี้ทีมนี้แนะนำเลยนะครับผมแนะนำเลย สำหรับคนที่กำลังแบบจัดทีมหรืออะไรทำนองนั้นอยู่นะครับ
宵闇に満たす霞の鏡。
ก็จะเป็นแบบ debuff ตัวเดียวเป็นมิยะนะครับผมมิยะเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนได้นะครับผมเป็นตัวเดียวเปลี่ยนได้ เอาจริงๆมาลิก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกว่าใช้ตัวไหนแทนอะไรได้บ้างแล้วกันนะครับตอนหลัง หลังหลังผ่านนะถ้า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 ไม่ถ้าไม่ชนะก็นั่นแหละครับไม่น่าได้เห็น
私。
คือต้องมารอไออิโนริสองเนี่ยอ่า เอส พี ถึงนะครับผมมันมันค่อนข้างนานนะเพราะมันต้องชาร์จหนึ่งทีละใช้หกนะครับผมชาร์จไอ้แล้วก็ตีอีกทีใช้สิบแปดนะครับผมก็ต้องรอรอนิดนึง ตอนนี้ก็กินไปห้า turn แล้วนะครับผมหก turn จะหก turn แล้ว
目に物見せてやろうぞ。
ก็ buff เพิ่มไป
無駄に綺麗な星空。最後がこんな夜もよかろう。
ผมตีครั้งเดียวตายนะในรอบที่แล้วที่มาเออสู้กับตัวนี้นะไม่แน่ใจว่ารอบนี้ยังครั้งเดียวอยู่ไหมนะ
どうしたものかな。
อ่าแปด turn แล้วกันนะผมไม่ ไม่รีบแล้วกันเอาชัวร์เอาชัวร์ เพราะไอ้นี่ไงขี้เกียจขี้เกียจถ่ายคลิปใหม่ถ้ามันตีไม่ตาย
目に物見せてやろうぞ。
<laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเฮ้ย อ่าตรงนี้อ่ะตรงนี้ยิงเลยแล้วกันนะครับ
ココンコンコン、呼びましたか？我は神の
これまた有用なデータが得られそうではないか。
over buff ไปเลยก็ได้ buff มันลงได้สองทีแต่ว่าใส่ over ไปเลยก็ไม่เป็นไรหรอกหรือใส่ตัวไหน ใส่ใส่ตัวนี้กัน ทิ้งไว้ก็
無駄に綺麗な星空。最後がこんな夜もよかろう。
ココンコンコン、呼びましたか？我は神の
ほう、面白い。
晴天一石、円寂の刑。
ก็ช็อตช็อตเดียวตายเลยนะบอสของ stage สุดท้ายนะบอสด่านสุดท้ายของ Clock Tower นะ ถ้าเล่นดีๆก็น่าจะได้ turn น้อยกว่านี้อยู่แล้วนะครับก็ประมาณประมาณนี้นะเดี๋ยวกลับไปดูทีมก่อนแล้วกันนะครับผม มันเป็นทีมที่ผ่านได้น่าจะผ่านได้ทุกธาตุทุกการต้านทานโดยไม่สนอะไรเลยนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
ココンコンコン。
อ่าตัวที่ fix หน่อยเนี่ยจริงๆมีอิโนรินะครับผมอิโนริแล้วก็ยุนยุนนะ แล้วก็ตัวของฮิกุมินนะหรือเซเซกะนะครับผม อ่าสามสามตัวเนี้ยสามตัวแรกในแถวเนี่ยค่อนข้าง fix นะครับผมว่าต้องเป็นสามตัวนี้อ่า อ่าแต่ว่าตัวของฮิกุมินเนี่ยสามารถทำหน้าที่เดียวกับอ่ามาริได้นะครับผมคือถ้ามีมาริเนี่ยไม่มีฮิกุมินก็ได้ประมาณนั้น แล้วก็ตัวของ debuffer อย่างเออผมใช้เป็นมิยะใช่ไหมครับผมแต่เวลาที่ผมเจอด่านที่แบบมอนมันมีหลายตัวนะมิยะมันเป็น single target นะ ผมก็จะใช้ตัวของอ่า ตัวตัวอื่นมาแทนนะครับผมเป็น อยู่ไหนว่า อ่านี่นะครับเป็น มิโกะมิโกะเทนเน่นะครับผมตัวนี้เป็น จาก skill จาก เอส เอส หนึ่ง เป็น จะว่าไงดีเป็น เอ โอ อี debuff นะครับผมแบบมันมีสามตัวก็ debuff ใส่ทั้งสามตัวนะครับผมแล้วตัวของอิโนริเนี่ยก็ตีตีหมู่เหมือนกันนะผมก็คือ debuff debuff หมู่แล้วก็ตีหมู่นะครับผมประมาณนั้น อาจจะใส่ อ่าตัว ตัวของ อยู่ไหนว่า นี่ตัวของมิยะมามามาสแปมไอ้นี่ก็ได้นะผม อ่า skill spam อ่า vulnerable vulnerability นะครับโอเค ก็มาริเอาออกได้ครับผมเป็นตัวอื่นได้เป็น blaster เป็นอะไรได้นะก็ มีตัวมีตัวให้เปลี่ยนเยอะนะครับผมสำหรับตัวแถวหลังนะ อ่าตัวของ ตัวของอ่าอยู่ไหนนะ ตัวของมูอาเนี่ย ผมชอบใช้นะผมเพราะมันมัน save ดีผมผมขี้เกียจขี้เกียจเล่นหลายรอบนะ มูอาเนี่ยอ่าเอามา heal นะผมมา heal แล้วก็มา อ่า มาให้ buff ไอ้นั่นนะผม buff เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ My Eye นะครับผม My Eye อ่า ซึ่ง มูอาจริงๆจริงๆ buff damage น้อยนะผมแค่แค่ My Eye buff เดียวนะ แต่เราสามารถเล่นเล่นคู่กับออบได้นะผมออบธาตุนะถ้าสำหรับคนที่มีนะครับผม แต่ถ้าแต่ถ้าคุณมีออบธาตุคุณก็น่าจะน่าจะไปไกลกว่าผมแล้วไหมคิดว่านะคิดว่า ถ้ามีออบธาตุคุณก็น่าจะไปไกลกว่าผมแล้วคิดว่าน่าจะเออ น่าจะมีทีมที่ดีกว่านี้นะครับผมคือเป็นทีมเฉพาะธาตุเจาะจง คือการที่เราทำทีมประมาณนี้เนี่ย เราสามารถใช้มันเคลียร์แบบ เคลียร์ทุกธาตุทุกการต้านทานได้นะผม
コンコンコン、
แต่ปัญหามันจะมีอยู่ที่บางบอสบางตัวเนี่ย
呼びましたか？我は神の。
damage เราไม่ถึงนะอย่างบอสมันเลือดร้อยล้านเงี้ยแต่เราตีแบบเราตีได้สูงสุดยี่สิบล้านเงี้ยบางทีเราก็แบบตีมันไม่ตายอ่าเลือดไม่ถึงประมาณเนี้ยแต่เราเนี่ย ทีมเนี้ยจะ confirm แบบยี่สิบล้านทุกทุกบอสอะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็น อ่า damage แบบว่า confirm จำนวนเลข damage อะนะแต่ว่าตรงกันข้ามกันเนี่ยไอ้บอสเลือดร้อยล้านเนี่ยบางทีมันจะแพ้แบบ แพ้ธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับผมเป็นธาตุน้ำแข็งแพ้ธาตุไฟแพ้ธาตุสายฟ้านะครับผม แล้วเราเอาธาตุพวกนั้นเนี่ยไปตีอ่ะมันจะได้มันจะได้ damage เยอะกว่า one shot อาจจะร้อยล้านเลยก็ได้หรืออะไรทำนองนั้นนะสิบล้านร้อยล้านว่าไป ก็ ทีมธาตุยังดีกว่าทีมแบบใส่เป็นธาตุ ธาตุน้ำธาตุแสงธาตุไฟอะไรพวกนั้นนะผมยังยังคงดีกว่าที่ดีกว่าทีมนี้นะผมดีกว่าทีมอิโนรินะแต่ทีมนี้มัน damage damage กลางๆแต่สามารถผ่านได้ทุกด่านนะครับผมกับ เอ่อตัว damage ธาตุที่ damage สูงๆ แต่แบบว่าต้องมีหลายทีมอะอย่างแบบเราจะสู้บอสหกตัวเราก็ต้องมีทีมแบบ หกธาตุอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาเก็บตัวเยอะนะแล้วก็ต้องใช้ตังค์เติมเยอะด้วยนะผม <laughs> แต่ว่าทีมนี้อาจจะอาจจะถูกถูกลงมาหน่อยแล้ว คือผมมองว่าในความคุ้มค่านะผมในความคุ้มค่าคุ้มค่าในการอัพอิโนริเนี่ย ผมว่า คุ้มมากนะผมใน ใน patch ปัจจุบันนะเพราะใน เซิร์ฟ เจ พี เนี่ยอิโนริเนี่ยตอน banner ของอิโนริมาเนี่ย ไม่มี buff นะครับผมกว่าจะเก่งเนี่ยก็สิบ สิบเดือนเกือบหนึ่งปีนะผมต่อมาเนี่ยอิโนริถึงได้ buff แล้วกลายมาเป็นตัวเก่งนะแต่ว่าอิโนริของเซิร์ฟ อี เอ็น เนี่ยเราเพิ่งตู้ตู้มันเพิ่งผ่านไปนะผมเพิ่งสองสัปดาห์แล้วเราก็ได้ buff เลยนะครับผม ทำให้แบบ ทำให้หนึ่งปีหลังจากนี้เนี่ย อิโนริอาจจะอาจจะยังเก่งอยู่นะผมอาจจะผ่านได้ทุกอย่างเลยเป็นตัวที่ตัวที่คุ้มค่านะคุ้มค่าที่จะคุ้มค่าที่จะอัพนะผมในสายตาผมนะผม คือผมเสียเพชรเสียเพชรกับอิโนริไปประมาณ ประมาณ หกหมื่นนะครับผมประมาณหกหมื่น แต่ว่าผมคิดว่าผมยังคิดว่าอิโนริเนี่ย น่าจะสามารถ ใช้อิโนริหาหาคืนมาได้ เยอะกว่านั้นอยู่นะผมนั่นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะผม ก็เป็นตัวที่น่าลงทุนนะ ประมาณนั้นนะผมก็โอเคคลิปนี้
脇丸出しの着物なんてものが
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวมันจะยาวไปเอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม
なんなら胸まで見えてます。